แล้วน้องน้องน้องสำเนียงแบบไทยแล้วกังวานออกไปหรือไทยเจ้าถิ่นละบอกรักเจ้าไปแล้วยายใจปินจะให้พี่คิดละก็เจ้าฉันได้จะให้พี่คิดละก็เจ้าฉันได้ระมาแม่สบายละไม่หันมองมาพอหนุ่มคนนี้เป็นเอ็มซีแห่งบ้านนาโอ้น้องกันดาได้โปรดเข้าใจ ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อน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 ตาตอนย้อนตาตอนย้อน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 ตาตอนย้อนแล้ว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 ตาตอนย้อนเปิดประตูรถอีแต่ระแวนไปรอบๆดอยกันถึงที่ราบเชิงเขามาพวกเรากินข้าวซอยแต่เจ้าที่เฝ้าดอยก็เหมือนกับฉันเฝ้าคอยเธอแกล้งทำเป็นเมอรอยแต่ฉันแอบดูห้ามอยเธอที่ได้มีรักละทีนั่นต้องมีทุกทีไหนมี pmc กะทีนั่นต้องมีสุขต่ำกว่า18เดี๋ยวมึงจะมีคุกมาจากกับ pmc ละ7 เม็ดพี่มีมุกเอ้ย7 เม็ดพี่มีมุก7 เม็ดพี่มีมุกแต่ไม่ซุกเอาไว้จะว่าแต่น้องนางกันเธอจะงอนพี่เรื่องอะไรฮะหรือจะเป็นเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่พี่พาน้องซ้อนท้ายและขับไป